วันนี้วันนี้ก็มาเออเป็นเอ่อกัปตันอเมริกา Brave New World Night Run นะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเออเป็นการเตรียมเตรียมความพร้อมก่อนเอ่อกัปตันอเมริกา Brave New World จะเข้านะครับก็แบบว่า
ถูกต้องค่ะ
กัปตันอเมริกานี่เป็นเรียกว่าเออเป็น iconic ของเรื่องการสุขภาพดี เราก็ต้องเอาสุขภาพดี
อ่า
ใช
ไปเหมือ่นกับกัปตันอเมริกาครับ
ใช่ใช่
ก็เลยจะมาวิ่งวันนี้
ใช่ก็จะมาวิ่ง
ใช่เพราะว่าถ้าใครจำกันได้ในหนังเนี่ยของกัปตันอเมริกาจะมีแบบฉากหนึ่งที่เขาวิ่งอยู่ในเอ่อดีซีเนาะที่มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นสวนสาธารณะของ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
เขาก็เอายกฉากนั้นมาเนี่ยแหละมาทำในกรุงเทพบ้างูอ่า
ถ ก
สี่กิโลนี่คือแบบจิ๊บจิ๊บเลยใช่ไหม
จิ๊บจิ๊บ
ภูวินนี่ซ้อมมาด้วยนะ
นี่หนู
เนี่ยคุณคุณสร้าง
หนูจิกส้นสูงวิ่งเวอร์สี่กิโล
ความคาดหวังให้คนอื่นเนี่ย
ไม่คุณไปบอกแม่คุณเลยคุณแม่คุณมาเล่าให้ฟังเองว่าเฮ้ยภูวินเนี่ยก่อนมาวิ่งงานวิ่งวันนี้ภูวินซ้อมบอกว่า สี่ โลใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาทีเนี่ย
อืม
คือแบบเนาะถือว่านานสำหรับเขา
โอ้ย
คือวันนี้เขาจะทุบสถิติใหม่ สี่ โลเขาจะใช้เวลา สิบ นาที
ซึ่งนนท์ก็คือจะแค่ห้านาที
วิ่งวันเดียวแล้วกัน
สิบนาทีผมไปแข่งโอลิมปิกกันนะ
เออ อะไรนะ
ผมเป็นนักแสดงอะ
เออได้ได้อยู่
แต่คือเราซ้อมมาจริงปะ
อ่ะนิดหน่อยครับผมนิดนิดหน่อยหน่อยใช่
เราจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เพราะว่าตอนแรกอะเรานึกว่าแบบเราจะตายเอาถ้าเราไม่ซ้อมมาก่อนไง
แต่น้ำตาลอ่ะน้ำตาลซ้อมไหมลูก
ซ้อมซ้อมค่ะ ก็แบบกลับมาวิ่ง เพราะว่าจากเอ่อสตาร์ลิมปิกเรารู้สึกว่าตัวเองจะตายเหมือนกัน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าวิ่งมาก่อนละกันจะได้แบบไม่อายคนไม่ได้คนเยอะนะคะ ไม่อายคน
มาแล้วก่อน
ใช่คือกลัวที่สุดคือไม่ได้กลัวว่าวิ่งไม่ได้กลัวว่าวิ่งไม่ได้แล้วอายคน
อายคน
อันนี้เรื่องใหญ่อันนี้เรื่องใหญ่
เออ
นี่นี่เรียกว่าฟิล์มเป็นตัวอย่างฟิล์มเขาจะวิ่งเหมือนกัน
อ่า
เหรอ
อืม
ยังไงฟิล์ม
วิ่งวิ่งวิ่งกี่กิโลบอกเขาไปลูก
สี่สี่
อ้าว
เออ
ปากสั่นนะ
สี่กิโลเหรอ
ไม่เขามีสี่เมตร
ฟิล์ม
อะไร
นี่ก็วินเขาบอกว่าจะใช้เวลา
ซึ่งภูวินจะใส่ชุดกัปตันอเมริกาวิ่งใช่ไหมลูก
ใช่
ครับผมอยู่ทีม Red Hulk ครับผมอยู่ทีม
โอ้
Red Hulk
Yeah
เออแป๊บนึงชุดกัปตันอเมริกาของพี่คือแบบไหน
โอ้ย
คือเรื่องไหนฉากไหน
ก็
ไม่ใช่แล้วภูวินคิดไปทางไหนอะ
ในหนังเขาก้นงอนไงกัปตันอเมริกาคือก่อนก้นงอน
อ๋อ อืม
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวน้องกลัว
เออค่ะอ่ะแล้วนนท์ก็วิ่ง
ฝาก
ครับ
เนาะลูกเนาะ
วิ่งวิ่งผมวิ่งอยู่เนี่ยคือคือพอมีงานเนี้ยอย่าว่าแต่พี่เลยแฟนคลับทุกคนก็ถามว่าวิ่งหรือเปล่า
วิ่งนะลูกเนาะ วิ่งไหมเออ
เออ
ผม
แล้ววันนี้จะวิ่งไหม
วิ่งดิเอ้าผม
เออ
ไหนเนี่ย
นักกีฬานะครับ
ดูท่าดูท่าดูท่า
ไม่คือผมผมผมก็วิ่งอะไรอย่างเงี้ยปกติก็วิ่งเดี๋ยวผมวิ่งแถวเนี้ยผมได้สักคนละสองสามร้อยผมน่าจะรวยแล้วแหละ
อันนี้วิ่งราว
อ๋อขอโทษโทษที
คนละวิ่ง
ขอโทษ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 
อันนี้วิ่งราวซับ
ได้ได้ได้วิ่งวิ่งครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มกลับมาวิ่งเริ่มกลับมาอะไรแล้ว
คือทุกคนดูเชื่อมั่นในตัวนนนท์ว่านนนท์จะไม่วิ่ง
ใช่
ใช่
เขาทำได้
ผมดูขี้เกียจขนาดนั้นเลย
ไม่ดูกิจกรรมอย่างอื่นถนัดกว่าเราเปล่า
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่กิจกรรมอย่างอื่นถนัดกว่าก็ช่วงช่วงก่อนหน้านี้ก็เออจับแต่ไมค์ครับไม่ไม่ได้จับอะไรเลย
แล้วต้องดูแลสาวๆระหว่างวิ่งไหมเผื่อสาวๆเป็นลมเป็นแรงไป
ใช่ สาวๆเดี๋ยวนี้เขาแข็งแกร่งเขาแบบว่าไม่ไม่ต้องแบบไม่
ดูแลตัวเอง
เขาดูแลตัวเองได้
ต้องเป็นห่วงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาให้ณนนท์ใส่ชุดนี้วิ่งนะรู้ยัง
ไอ้
ในชุดหนัง
งั้นเดี๋ยวผมกลับเลยแล้วกัน
เออ
ไม่ไหวหรอชุดหนัง
เฮ้ยเออ ชิวๆนะ
ผมถามพี่แค่นี้เลย ถ้าสมมติพี่เห็นคนใส่เสื้อหนังวิ่งพี่รู้สึกแปลกไหม
เขาอาจจะรีบ
ไม่กับตันอเมริกาไงเออสายลับมันต้องวิ่งอะไรเงี้ย
แฟชั่นไงแฟชั่นแฟชั่น
เออ
ตำรวจตำรวจหมายถึงในหนังอ่ะ
เออผมไม่ใช่ทอมครูซนะครับผม
แต่
อาจจะต้องขอโทษด้วย
แต่ศิลปินตัวท็อปอย่างณนนท์ใส่ชุดนี้วิ่งก็ได้
จริง
ใช่ซึ่งนอกจากนนนท์ที่จะใส่ชุดนี้วิ่งก็พี่น้ำตาลพี่น้ำตาลเหมือนกัน
ถูกแล้วบอกว่าจิก
ใส่ชุดนี้วิ่งเหมือนกัน
จิกส้นสูงอยู่แล้วสี่สี่โล
เออ
ใช่
เอออ่ะสรุปว่าก็ฝากกิจกรรมดีๆกับกับอเมริกา Brave New World เลยค่ะ
ครับ ก็ฝากกัปตันอเมริกาด้วยนะครับ ก็วันพุธที่ สิบสอง กุมภานะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับใครที่เอ่อเป็นแฟนคลับมาเวลอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเป็นเอ่อเป็นแฟนคลับหนังแอคชั่นนะครับ บอกเลยว่าแอคชั่นรอบนี้เดือดมากๆครับผมก็ฝากด้วยครับ
ถูกต้อง
อ่า
เลิศ
น้ำตาล
อ่ะสาวๆตัวแทนพูดเออ
สาวๆตัวแทนฝากหน่อยลูก
ฝาก
ก็อย่าลืมนะคะ ดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์เนี่ยก็จะสนุกกว่า เพราะว่าน้ำตาลเชื่อว่าทุกคนไม่มีทางหลบ spoil ได้แน่นอน อย่าลืมนะคะกัปตันอเมริกา Brave New World ค่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นกำลังใจให้เราทั้งสี่คนก่อน
ครับ
ฝั่งเรดฮักด้วยไหมคะเรดฮัก
ถูกถูกเลยค่ะ
ครับผมก็ฝากฝั่งเอ่อฝากฝั่งเวกเฮาด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เอ่อหนังเรื่องนี้เข้าวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับผมก็คืออาทิตย์หน้าพุธหน้านะครับก็อย่าลืมมาดูกันนะครับที่ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับ
แล้วฟิล์มมาฟิล์มหน่อยเอาสาวฟิล์มนะคะลูก
โอเค อ่ะฟิล์มอ่ะฟิล์ม
ค่ะก็
ฝากหน่อยลูก
สาวอ่ะ
ฝากด้วยนะคะ
อ้าว
ฝากหนัง
ฝากนาง
ฝากหนังฝากหนังฝาก
อ่ะอันนี้ดีกว่าหนูคิดว่าใครจะเข้าที่หนึ่งอะในสี่คนนะเอออ่ะ
เออในสี่คนในสี่คน
พี่ยังต้องถามอีกเหรอคะ
อ่ะ
เอาพี่น้ำตาลอยู่แล้ว
โอ้โหภูวินต้องบอกว่า
เอาฟิล์มจะรอ
สี่กิโล ยี่สิบ นาทีเนี่ย เก่งมาก ๆ เลยนะ วันนี้ลองลบล้างสถิติตัวเอง
อ่า ไอ้
ใช่เดี๋ยววิ่งสักสองชั่วโมง
แต่พี่พี่เชียร์มวยรอง พี่เชียร์มวยรอง นะ
นี่เขาจะสิบนาทีแล้วนะนนท์อ่ะ
เขาจะห่อเป็นกัปตัน
เออ
วิ่งเหรอ
อเมริกา
ไอ้นะ
วิ่งเหรอ
ไอ้วิ่งอะวิ่ง เนี่ยมึงเริ่มถามกูแบบกูจะไม่วิ่งเลย
แต่คน
วิ่งวิ่ง
แต่หลายคนคาดหวังแล้วนะคะว่าณนนท์แบบ
ได้รอรอ
ทำสถิติทำสถิติ
เอออย่า
ต้องต่ำกว่าสิบนาทีอ่ะ
อย่าคาดหวังอะไรกับผมมากเลยฮะ ชีวิตนี้ผมแค่ผมคาดหวังตัวเองก็เหนื่อยแล้วฮะ
โอเค
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ะ
ะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆ